สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scarlet eFootball นะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของโค้ชสาย Quick Counter กันนะครับ โดย Play Style นี้นะครับก็ถือว่าเป็น Play Style ที่ผู้เล่น Top Player ใน rank หลายๆ คนนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่ามีโค้ชสาย Quick Counter ตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยผมจะแชร์จากประสบการณ์ลง rank ของผมนะครับที่ผมใช้ Play Style Quick Counter เล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยโค้ชที่ผมจะหยิบมาวันนี้นะครับก็จะอธิบายว่ามีการ buff ทีมอะไรบ้าง แล้วก็มี AI การเคลื่อนที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นแตกต่างกันนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาเล่าให้กันฟังได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราไปเริ่มไปที่ระบบ Play Style ของ Quick Counter กันครับว่าเกม eFootball Patch นี้นะครับเขาเซตมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โดย Play Style Quick Counter นะครับเขาก็จะระบุมาว่าตอนที่เราบุกนะครับผู้เล่นของเราครับก็จะทำการ sprint ตัวครับพุ่งไปที่กรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามทันทีเลยนะครับ ส่วนในเกมรับนะครับ ตัวของสไตล์ Quick Counter นะครับก็จะเป็นการใช้ High Defensive Line นะครับโดยการดันสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ pressing คู่แข่งเพื่อให้แย่งบอลได้รวดเร็วมากที่สุดนะครับ ในส่วนของการแย่งบอลกลับมาครองได้นะครับ พอเราแย่งบอลกลับมาครองได้นะครับ ผู้เล่นของเราครับก็จะหาพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็พุ่งตรงไปที่กรอบเขตโทษศัตรูทันทีเป็นการรีบ counter attack นั่นเองนะครับ โดยการเสียบอลนะครับหลังจากที่เราเสียบอลแล้วนะครับ ผู้เล่นรอบๆนะครับ ก็จะทำการ pressing แบบหนักนะเหมือนเป็นการเล่น gegenpressing นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทีม Play Style ที่ในเกม eFootball Patch นี้นะครับเซตมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโค้ชที่เล่นสไตล์ Quick Counter เนี่ยครับว่ามีตัวไหนบ้าง โดยตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นโค้ชเป็นของ Atalanta นะครับเป็น Gasperini นะครับ โดยโค้ช Gasperini นะครับตัวนี้ก็จะมีสไตล์การเล่นเล่นได้ทั้ง 2 แบบนะทั้ง Quick Counter แล้วก็ Long Ball Counter นะครับอยู่ที่ stat อยู่ที่ 88 นะครับถือว่าเป็นโค้ชที่สามารถปรับเป็นการบีบ pressing ก็ได้ หรือว่าลงมาตั้งรับแบบ Long Ball Counter ก็ได้นะครับ โดย Gasperini ตัวนี้ก็จะ boost เป็นค่า Physical Contact บวก1นะครับ โค้ชตัวนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโค้ชยอดนิยมที่ผู้เล่น Top Player นิยมเลือกมาใช้ใน rank มากๆเลยครับ เพราะว่าจุดเด่นที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ในเรื่องของการสลับแผนได้ก็คือ ถ้าเราบุกแล้วเราก็สามารถเลือกเป็น Quick Counter ได้ ในกรณีที่เราอยากเล่นเกมรับ แล้วก็เพื่อรอในการสวนกลับ แล้วก็สามารถสลับมาเล่น Long Ball Counter ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆของ Gasperini ตัวนี้ ในส่วนของ AI การเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของ Gasperini ตัวนี้มีการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างแน่นไม่ค่อยหลวมนะครับ โดยการเพิ่ม Physical Contact ในการช่วยในการแย่งบอลอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับมากกว่าโค้ช Quick Counter ตัวอื่นในความเห็นของผมเลยนะครับ โค้ช Quick Counter ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นโค้ชรูเบน อโมริมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในส่วนของรูเบน อโมริมตัวนี้ครับก็จะมีค่า Quick Counter มาให้อยู่ที่ 88 นะครับ Possession อยู่ที่ 74 นะครับ โดย boost ที่อโมริมเพิ่มให้กับทีมนะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 buff ด้วยกันก็คือ Speed บวก1แล้วก็ Attacking Awareness บวก1นะครับ โดยในส่วนของอโมริมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Quick Counter Coach ที่ให้พลัง buff ค่อนข้างดีนะครับทั้งความเร็วแล้วก็การบุกนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ผู้เล่นที่ชอบบุกนะครับก็จะเหมาะกับการใช้อโมริมมากๆ แต่ว่า AI การเคลื่อนที่นะครับผม ขอให้ข้อสังเกตข้อหนึ่งในส่วนตัวของผมคือ ผมรู้สึกว่า กองหลังนะครับ พอได้ buff อาโมริมไปแล้วนะครับ ก็จะมีการขึ้นมาหลุดตำแหน่งค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีการ เติมเกมค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มีโอกาสโดนสวนได้ง่ายนะอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตของโค้ชอโมริมตัวนี้นั่นเองนะครับ โค้ช Quick Counter อีกตัวที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Xabi alonso นะครับโค้ชจากทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั่นเองนะครับในส่วนของอลอนโซตัวนี้ครับก็จะเป็นโค้ชที่สามารถเล่นได้ทั้ง position game นะครับแล้วก็ Quick Counter นะครับก็อยู่ที่ค่า 88 ทั้งคู่นะครับโดยค่า boost ของอลอนโซตัวนี้จะเป็น boost acceleration บวก1นะครับทำให้ผู้เล่นวิ่งได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของ AI การเคลื่อนที่นะครับสำหรับตัวที่ผมเล่นอลอนโซตัวนี้ในทีมของผมนะผมรู้สึกว่ามันมีความ balance ทั้งเกมรุกเกมรับค่อนข้างจะสมดุลค่อนข้างดีเลยครับและเราสามารถเปลี่ยนสไตล์จากการที่เราเล่น press หนักๆมาเป็นการเล่นแบบครอง tempo เกมเล่นครองบอลก็ได้นะครับถือว่าเป็นโค้ชที่เหมาะกับสายที่ชอบ ปั้นเกมนะครับแล้วก็สลับแผนได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นโค้ชที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยครับ จากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับโค้ช3ตัวนี้ถือว่ามีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นของตัวเองเลยนะครับใครที่ชอบเล่นเน้นเกมรับหน่อยนะครับก็ขอให้ไปเล่น Quick Counter ในแบบของ Gasperini นั่นเองนะครับส่วนใครที่ชอบเล่นเกมบุกแบบหนักๆแบบ Heavy Attack เลยนะครับก็แนะนำให้ไปเล่น Quick Counter ของ Ruben Amorim แต่ถ้าใครที่ชอบสายแบบครองบอลบ้างแล้วก็สลับมา Quick Counter บ้างก็แนะนำเป็น Xabi alonso ของ Bayer Leverkusen นั่นเองนะครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมเอามาฝากวันนี้นะครับก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับถ้าใครมีโค้ช Quick Counter ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับก็สามารถพิมพ์มาแนะนำกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมแนะนำโค้ช playstyle อื่นๆนะครับก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เช่นกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Scarlet.eFootball ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ